นี้จะไปผัดกันครับ ผัดนำ ทีหลัง หอมครับกลิ่นหอมกระเทียม โอเคครับ ได้ที่เราเอานี่ลง เอาน้ำลงต่อ ลวกสดๆเลยครับ ไม่รู้ท้องเสียหรือเปล่าค่อยมาดูกันนะครับ มาดูกันที่ว่าท้องเราจะเสียหรือเปล่า ที่ว่าค่อนข้างใส่ผักเยอะเลยนะฮะ โอ้โห มาครับมาชิมด้วยกันสูตรเจสูตรคนโสด ร้อนนะครับ อลูมิเนียมเป็นตัวพาความร้อน อืม พี่น้องมาทำ เต้าหู้นะครับ เต้าหู้ก้อนนะครับ ช่วงโควิด ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมคือเครื่องปั่นนะครับ แล้วก็ถั่วเหลืองแช่ไว้สัก เจ็ดชั่วโมงขึ้นไปครับ สำหรับผมนะครับ <coughs> ขั้นแรกเราก็จะปั่นถั่วเหลืองที่แช่ไว้เจ็ดชั่วโมงนะ ถั่วเหลืองมันไม่ละเอียดเราก็เติมน้ำนะครับ เข้าใหม่ ใช้เบอร์หนึ่งครับ ใช้เบอร์สองก็ได้ครับ ปั่นเบอร์สอง เครื่อง เครื่องนี้ก็นานหลายปีแล้วนะครับ โอเค เราคิดว่าเราได้แล้วนะครับ ถอดปลั๊กครับ พอละ ผมทำน้อย ก็เท เราจะมากรอง น้ำเพื่อทำก้อนเต้าหู้กัน นะครับ รู้สึกว่ามันเหลว เหลวไม่พอก็ ครับ ใส่ให้หมดครับ อย่าให้เหลือ เอาให้หมดครับ เอาให้หมด แล้วเราก็มาปั้นนะฮะ เข็นรอบที่สองของผมนะฮะ คือเราจะมาทำก้อนเต้าหู้ครับ เต้าหู้ก้อนนะครับ นี่ฮะ คั้นถั่วเหลืองแห้งอย่างนี้สามรอบนะครับ แล้วก็เอากลางมาทิ้ง เพื่อจะทำรอบที่สองนะครับ นั่นนะครับ เราก็มาตั้งไฟครับ เพื่อเอาน้ำเต้าหู้ที่ปั่นแล้วนะครับ เอาน้ำเต้าหู้ที่ปั่นแล้วมาต้มนะ ต้มให้สุก เพื่อเอากากของเนื้อเต้าหู้มาทำเป็นก้อนเต้าหู้อีกทีครับ ฟองนี้ตำราเขาบอกว่าตักออกเพราะว่ามันจะได้เนื้อเต้าหู้ที่สวยนะครับ ก็คนไปในทิศทางตามเข็มนาฬิกา ถ้าจะทำเป็นน้ำเต้าหู้ก็ต้องใส่น้ำตาลนะครับ แต่นี่เราจะทำเป็นก้อนเต้าหู้ก็เลยไม่ต้องใส่นะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะเตรียมตัวเอาเต้าหู้มาขึ้นรูปนะครับ เมื่อเต้าหู้สุกนะครับ ทำภาชนะตะกร้าไว้รอขึ้นรูปเต้าหู้ฮะ เตรียมไว้ก่อน แล้วก็คนไปครับ คนเย็นๆประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับ เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราก็จะใส่น้ำส้มสายชูที่ซื้อมาจากตลาดนะฮะ ประมาณสองช้อนทัพพีนะครับ เพื่อให้เต้าหู้ก้อนมันจับตัวกันครับ นะ ใส่เพื่อให้มันจับตัว โอเค เราทิ้งไว้พักหนึ่งให้ เต้าหู้ตกตะกอนนะครับ แล้วเราจะเอาเข้าบอกแล้วฮะ ทำบอกไว้เรียบร้อย นะครับภาชนะ มีตะกร้ารอง เรามาลุ้นกันครับ ผมใส่ น้ำส้มสายชูหรือสังเกตดูเห็นไหมครับตกตะกอนอย่างชัดเจน เป็นเนื้อเต้าหู้ล้วนๆฮะ กองลงไป นี่คือบล็อกนะครับ บล็อกขึ้นรูป เต้าหู้เขาก็จะค่อยๆไหลลง จะมี ของแข็งทับนะฮะให้มันขึ้นรูปผมก็จะเตรียม นี่ ครกแข็งที่สุดนะครับตามสูตรที่ ดู YouTube เขาแนะนำ โอเคครับ นี่นะครับ ก็สักพักหนึ่งให้มันแห้งเราก็จะไล่โดยการไล่ น้ำนะฮะ เราก็จะใช้ครก ปิดทับอีกทีครับ เพื่อเอา เพื่อขึ้นรูปฮะ มีวิธีพับฮะ ของแข็งที่เตรียมไว้นะครับ กดลงไป เพื่อให้เต้าหู้มันขึ้นรูป นำมารับประทาน ทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมง หนึ่งถึงสองชั่วโมงครับ เราค่อยมาแกะพิมพ์เรามาลุ้นกันนะครับว่าเต้าหู้เราจะเป็นยังไงอีกสองชั่วโมงมาดูอีกทีครับ ใช้รอบเดียว เราจะ ไม่ใช้อีกนี่ก็ล้างทำความสะอาดแก้ว ครับ น้ำ ที่เราล้างภาชนะนะครับผมล้างแบบไม่ใส่แฟบนะครับ เราก็จะ เอามารดผัก นะครับ ไม่เททิ้งครับ ไม่ให้ขยะเป็นศูนย์ ผักสวนครัวช่วงโควิดครับ มีตั๊กแตนตัวหนึ่งเราก็ไล่มันไป <laughs> ตั๊กแตนมากินผักนะ แสดงว่าผักเราไม่ใช้สารพิษ ผักนี้ก็เลี้ยงทั้งคน เลี้ยงทั้งตั๊กแตนครับ อันนี้ก็ เก็บกินไปได้ สี่ถึงห้า ครั้งแล้วครับ ผมทำไว้สองแปลง แปลงเล็กๆครับ เป็นงานอดิเรกช่วงโควิดไม่ได้ไปไหน ช่วง หยุดช่วยชาติ นี่คือน้ำล้างภาชนะนะครับ ไม่เททิ้งครับ ไม่เททิ้ง เอามาลดผักต่อ สังเกตบัวรดผมก็ทำเป็นรีไซเคิลครับ ถุงถุงพลาสติกที่ ไม่ใช้ก็ไม่ทิ้งนะครับ เอามาเจาะเจาะ ไม่ต้องซื้อบัวรดน้ำ ไม่ทิ้งครับ อ่า ปกติก็ไม่ได้กินเกลือ เป็นภัตตาหารครับ <laughs> แต่เราประหยัดนะครับ ครอบครัวผมเป็นครอบครัวที่ประหยัด อันนี้เป็นแปลงผักบุ้งครับ ผักบุ้งจีนนะครับ ผัดอร่อยครับ กินได้คนเดียว อันนี้กินมาสี่ชุดแล้วครับ นี่ฮะ แล้วก็นี้แปลงเล็ก ถนัดแต่พวกผักบุ้งนะครับสำหรับผม เพราะมันเป็นผักอะไรที่ขึ้นง่าย ตัดแล้วมันก็เกิดใหม่ ตัดแล้วเกิดใหม่ กับผักไชยานะครับ ส่วนผักปัญญาอ่อนคือผักกาดนี่ก็ปลูกอยู่ครับ ปลูกสามชนิด ไม่ได้ปลูกเป็นอาชีพนะครับ ปลูกเล่นๆ แต่ก็พอได้กิน พอได้เป็นงานอดิเรกครับ พริกนะครับ ช่วงเก็บ เต้าหู้นะฮะ เก็บก้อนเต้าหู้ เราได้ทับมาเป็นเวลา สองชั่วโมงครับ ดูซิว่าผลงานเต้าหู้เราจะเป็นอย่างไร เราก็แกะออกจากเบ้านะครับ เราก็จะได้เก็บเต้าหู้ไป อันนี้น้ำที่จะเก็บรักษาเต้าหู้นะครับ เราก็จะ แช่น้ำไว้ ในเก็บไว้ในตู้เย็นอีกทีนะครับ จะทำให้เต้าหู้ ที่เราผลิตมาเนี่ย มัน เก็บ ได้หลายวันครับ เก็บแช่น้ำครับ ดูนะครับ มาแล้วครับเต้าหู้ที่เราทำ นะครับ อา อาจจะไม่แข็งตัวนะสูตรนี้ แต่ก็ได้ประมาณหนึ่ง เหมาะสำหรับที่จะไปทำเป็นลาบนะครับ หรือ เป็น หมูบดเจ ผมคิดว่าจะทำพรุ่งนี้จะทำเป็นแกงจืดนะครับ สูตรนี้ ใส่ น้ำส้มสายชูนะครับ แต่ถ้าสูตรแข็งๆน่ะ ผมเห็นที่บ้านลาดก็ใส่ ดีเกลือนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะฮะ แช่แช่ไว้นะครับ แช่ไว้ก่อน เอาเศษเล็กเศษน้อยมา ครับ ผมจะนำไปแช่เย็นนะครับเราจะได้เก็บไว้กินได้หลายวัน ครับนี่เป็นเศษของเต้าหู้ก้อนนะฮะ ผ้านี้เราก็จะเอาไปทำการซักนะครับ นี่ครับพรุ่งนี้ผมจะทำเป็น แกงจืดครับแต่นี่เราเอาไปเก็บไว้วิธีเก็บนะครับแช่น้ำแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็น นี่ก็จะเก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์เลยทีเดียวนะครับ วิธีเก็บเต้าหู้ฮะ ก็เสร็จขั้นตอนในการทำเต้าหู้แล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมารีวิวการทำ แกงจืดเต้าหู้ฮะ อ่าทีนี้เราจะมา ดูเต้าหู้นะครับที่ เราทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันนี้เราจะนำมาประกอบอาหาร จะมาเป็นแกงจืดวุ้นเส้นนะครับโดยเจ้านี่จะเป็น เนื้อเจ นะครับ อันนี้ก็คือโปรตีน ที่เราจะทำเป็นส่วนประกอบของแกงจืดนะครับหั่น ซอยไว้ก่อนนะครับ แล้วนี้ก็เป็นน้ำที่ตั้งไว้ เตรียมแกงจืดนะครับ ต้มไว้ฮะ เตรียมลง นี้ก็ผัก ทำเครื่อง ทำน้ำซุปนะครับผมจะเอารากผักชีลงไปก่อน ให้ละเอียดนะครับเพื่อน้ำจะได้มีรสชาติเอารากผักชีลงไป ครับ ผักชีนี้ก็ สุกง่าย หั่นไว้เตรียมลงทีหลังนะครับ ก็ต้องหาจานมา ภาชนะมาใส่ ไว้ก่อนนะ เพราะว่าเขียงเรามันจะได้มีเนื้อที่ ครับ นี่คือเครื่องของแกงจืดนะครับที่ซื้อมา ฟองเต้าหู้นี้ก็สุกยาก ใส่ไปก่อนเลยดีกว่าครับ ฟองเต้าหู้ทำแกงจืดครับ แล้วก็ เต้าหู้ฮะ เต้าหู้อ่อนถั่วเหลืองเต้าหู้หลอดครับ ใส่ไปก่อน ที่เหลือเก็บไว้ทำอีกวันต่อไปครับ พระเอกของเรานะครับวันนี้ก็คือ เต้าหู้ที่เราทำไว้เมื่อวานนะ แช่ไว้ เครื่องในแกงจืดนะครับ สูตรเมื่อวานที่ทำเต้าหู้ตัวนี้มันจะอ่อนๆ ถ้าทำแข็งๆเนี่ยมันจะไม่เหมือน เนื้อละเอียด นะครับ สูตรที่ทำเมื่อวานเนี่ยมัน มันเป็นเนื้อเนื้ออ่อน มันก็ง่ายต่อการทำ แกงจืดนะครับผมเอามาหมดเลยเอามาครึ่งหนึ่งที่เหลือก็ทำวันต่อไปนะครับ ตามปริมาตร ครับมันจะแตกๆหน่อยครับสูตรนี้ จากนั้นยังไงฮะ มันจะเหมือนเนื้อ บีบลงใส่เลยนะเครื่องเต้าหู้ อืมเอาลงไปเลย นี่วัตถุดิบนะครับผัก เครื่องเขาก็จะมี แครอท ข้าวโพดนะครับ หั่นไว้แล้วเตรียมลงนะครับ เห็ด ที่หามาได้นะครับ เห็ดหูหนูนะฮะ พร้อมแล้วก็เอาลงครับ น้ำกำลังจะเดือดนะครับเดือดแล้วครับน้ำเดือดเร็วมาก ลดไฟครับ เนื้อเทียม โปรตีนเกษตรลงไป นี่คือเครื่องเต้าหู้นะครับที่ อันนี้คือเครื่องวุ้นเส้นฮะดอกไม้จีน เพิ่มรสชาติเอาสักสามดอกนะครับ หรี่ไฟลงหน่อย รู้สึกไฟจะแรงนะฮะ หรี่ลงหรี่ลง จากนั้นก็ปรุงรสนะฮะ หลักๆของเราคือเกลือครับ เกลือนำ เพราะว่าถ้าใช้ซีอิ๊วขาวเยอะๆเนี่ย มันก็จะเป็นโรคภัยได้ โดยเฉพาะโรคไตนะครับ แต่ถ้าไม่ใช้ใช้ไม่เยอะ ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเรายังต้องการความอร่อยอยู่ เอาเป็นออเดิร์ฟนะครับ คนนะครับคน ขอชิมหน่อยสิรสชาติ อืม ส่วนเป็นแกงจืดครับ เราก็จะหั่นวัตถุดิบรอเตรียมไว้ ไว้โรยหน้านะฮะ จากนั้นพระเอกของเราผมว่าเอานี้ลงเลยดีกว่านะครับ วุ้นเส้นนะครับ เอาลงไปเลย ทำหม้อหนึ่งเพียงพอนะ ชุดหนึ่ง แบบไม่ตัดนะฮะ เดี๋ยวก็ไปตัดอีกที ชุดใหญ่ครับ ชุดใหญ่ ตามด้วยสลายฮะ ใส่ตามใจชอบครับ ปรุงสีด้วยซีอิ๊วดำจากบ้านลาดนะครับ ใกล้หมดแล้วต้องใช้ทนุถนอม คนครับ คนอีกที ชิมครับ โอเคครับ รสชาติผมว่าโอเคอยู่ แล้วก็ดับไฟ ใส่หอมลงไป ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะครับ เพราะว่ากินน้ำตาลเยอะไม่ดีนะครับ แต่บางสูตรก็ใส่ได้ครับ นะแกงจืด รู้สึกว่าน้ำจะเยอะกัน แต่ก็สมเป็นแกงจืดครับ ไว้เป็นน้ำน้ำต้ม ก็ยกมาพักไว้ก่อน ยกมาพักไว้ตรงนี้ แล้วเราก็จะทำกระเทียมเจียว เพื่อไปราดหน้ากันอีกที สูตรเจนะครับบอกไว้ก่อนสูตรนี้ ใส่น้ำมันเพื่อเป็นตัวกระเทียมเจียวไปราด น้ำมันนี้ใส่ดีมากครับ เพราะว่าน้ำมันมันจะ เป็นสารพิษได้นะครับ ทอดกระเทียมครับทอดกระเทียมเจียวเพื่อไปใส่ใน แกงจืดของเรานะครับ อันนี้ราดหน้าที่ทำจากเมื่อวานนะครับ จะเอามาใส่อีกตัวหนึ่งเป็นอาหารอีกตัวหนึ่ง นี่เป็นเส้นราดหน้ามาราดนะครับ เราจะทำสองอย่างนะครับ วันนี้กับข้าว กินสดๆนะครับ ทอดครับทอด เพื่อให้ที่ทอดเราจะไปใส่วุ้นเส้นเพื่อเพิ่มรสชาติ พอให้เหลืองๆนะครับผัดให้เหลืองๆเรียบร้อยครับ ใส่เข้าไป เพิ่มรสชาติครับ แกงจืดเราก็พักไว้ เตรียมเสิร์ฟครับ แล้วก็เจ้านี่ก็จะเป็นการต่อไปก็จะเป็นการอุ่น หรี่ไฟลงหน่อยฮะ เติมน้ำหน่อย ราดหน้าครับ เพิ่งเอาออกจากตู้เย็น เมื่อวานไม่ได้ถ่ายไว้ฮะ ทำสำเร็จรูปแล้ว ราดกับ นี่ครับ เอาเส้นไปผสมกันเลย ราดหน้า จากนั้นก็ชิมรสชาติ อ่อนเปรี้ยว เพราะว่าผมเติมน้ำ ผมต้องปรุงให้เปรี้ยวกับเค็ม โอเค น่าจะโอเคละ อ่อนเปรี้ยวนะครับ เพิ่ม ความเค็ม ใช้ได้ครับ อาหารเมนูมื้อนี้เตรียม กับวุ้นเส้นนะครับวันนี้ ที่จะทานอาหารมังสวิรัติ ตักใส่นะครับ นี่แหละครับ มื้อเที่ยง ของ คนโสดยามโควิด อืม อันนี้เส้นก็ตัดง่ายๆเลยนะฮะ ตัด อะไรง่ายๆอยู่แล้วครับ อยู่ง่ายกินง่ายฮะ ตักเสิร์ฟครับ แล้วก็เก็บไว้กินได้ประมาณสามวันนะฮะ หม้อนี้ฮะ แกงจืดวุ้นเส้นมังสวิรัติครับ ก็ เดี๋ยวจะกินเผื่อนะครับ อร่อยแน่นอน วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เจริญธรรมครับ สวัสดีครับ วุ้นเส้น ราดหน้านะครับ ขอชิมก่อนครับ รสชาติ ก็อร่อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่างๆเพื่อนๆทานได้ครับ เดี๋ยวผมขอตัวทานก่อนนะครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ